บ้านหลังแรกของครูสลาเกิดมาเพิ่งเคยเห็น สลาคุณวุฒิเกิดเมื่อวันที่ 2 เมษายน พศ 2505 มีภูมิลำเนาเดิม อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันอำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรคนที่ 4 จากจำนวน 6 คนของคุณพ่อบุญหลายคุณวุฒิกับคุณแม่ก้านคุณวุฒิและจบการศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนบ้านนาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และมัธยมศึกษาที่โรงเรียนป่าติ้ววิทยา อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ต่ออนุปริญญาการศึกษา วิชาเอกวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี เข้ารับราชการครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ในปัจจุบัน จากนั้นสอบเป็นครูใหญ่ บรรจุตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านนำทรัพย์ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วย้ายไปเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านนาดี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ และตำแหน่งสุดท้ายขอย้ายไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านดอนชี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างนั้นศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช คณะศิลปศาสตร์ รับเกียรตินิยม อันดับหนึ่ง ครูสลาเปิดใจว่าเคยท้อจนอยากหยุดแต่งเพลง เพราะแต่งยังไงก็ไม่ผ่านนานถึง 11 ปี 11 ปีเราส่งทุกเดือนไม่ผ่านเกือบจะเลิกจนปี 2536 ตอนนั้นแม่ป่วยคิดว่าจะแต่งเพลงเพื่อเอามารักษาแม่ พาแม่มาโรงพยาบาล ตอนนั้นยังเป็นครู เส้นทางครูไปเรื่อยๆ เป็นครูน้อย ชื่อเพลงราคาคนจน ซึ้งแล้วคำสัญญา แต่ก็ไม่ได้ดัง เป็นเพลงกลางๆ เอาไปใส่อัลบั้ม ครูเขาก็ดูจะมีแวว เลยขอไปอีก เราเลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วย เสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการเขียนเพลง และต่อมาก็ได้ร่วมงานกับพี่เอชยา เพลงกระทงหลงทาง และไมค์ ภิรมย์พร เพลงยาใจคนจน ครูสลาเป็นทั้งนักร้องนักดนตรีและโปรดิวเซอร์ของค่ายแกรมมี่โกลด์และได้มีนักร้องหลายท่านนำเพลงประพันธ์ของครูสลาไปออกเป็นเทปแผงสู่ท้องตลาด โดยมีบทเพลงดังจากการแต่งเพลง เช่น ล้างจานในงานแต่ง ยาใจคนจน ปริญญาใจ เกี่ยวข้าวรอแฟน แพรรบสนามรัก เป็นต้นค่ะ